ทำไมเธอถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่
ตอนแรกจะมาตัดฟาร่าค่ะมากับแม่แล้วก็เปลี่ยนใจมาตัดสั้นแทน
เพราะอะไรเหตุผล
อยากลองตัดสั้นดูบ้าง
แล้วมันเป็นไงบ้างแล้วตัดแล้วอ่ะ
ก็ดีกว่าที่คิดไว้
เหรอ คิดว่าน่าจะไม่เหมาะตัวเองใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ทีนี้ก็รอปล่อยให้มันยาวต่อไปเพราะว่าได้ลองแล้วครั้งหนึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ได้ลองในชีวิตแล้ว
อืม เหรอ
คิดว่าอยากลอง
อืม แล้วเธอแอบเห็นคุณแม่เขาตัดผมที่ร้านน่ะเธอไม่คิดอยากจะเป็นช่างเสริมสวยสักแวบเลยเหรอ
ก็คิดนะคะแต่ว่ารู้สึกตัดผมมันงานละเอียดอยู่นะ
เหรอ
ใช่แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูทำได้ละเอียดเหมือนเท่าแม่แต่ว่าแม่ให้ลองตัดตรงอยู่ ฝึกตัดกับหุ่น
ทนได้ไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
มันง่ายไปไอ้ที่ตัดตรงกับหุ่นน่ะ
มันยังเบี้ยวอยู่เลยนะเท่าคางไม่เท่าคาง
เหรอ ก็มันมีเทคนิคการวัดระยะอยู่ แม่เธอรู้หมดทุกเรื่องเลยอะ
<laughs>
เธอก็ฝึกอดทนหน่อยแล้วกันมันเลี้ยงตัวเองได้เสริมสวยอ่ะ
ค่ะ กลับไปจะไปทำสีผมใหม่
อืมไทยเรียนอะไรก็เรียนไปเถอะ อืมเรียนสระผมพอสระผมได้ก็ไปเรียนไดผม
อืม
ไดทรงนั้นทรงนี้
ตอนนี้อยากเรียนไดกับหมวน
นั่นแหละแม่อดทนเอาแม่เธอก็อายุมากลงทุกวันแล้ว
ค่ะ
ก็มีเธอแหละที่สืบทอดได้แล้วมีพี่น้องคนอื่นไหม
พี่ชายแต่งงานกับพี่ชายอยู่เพชรบุรีแล้วก็เดี๋ยวจะมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
ที่จะ มาอยู่ที่จันทร์อยู่ที่จันทร์แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเขามีงานอยู่แล้วใช่ไหม
เออมาทำสวน
มาทำสวนสืบทอด
ใช่
ธุรกิจของพ่อแม่นะ
<laughs>
แต่ว่าเสริมสวยเนี่ยมันต้องใจรักนะ
อืม
มันไม่จำเป็นต้องทำตาม บรรพบุรุษ เราสามารถเลือกเรียนได้อาชีพ เสริมสวย ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้เป็นอาชีพหลักก็ดี ว่างๆก็ไปทำสวนทุเรียน เหนื่อยก็มาเปิดร้านเสริมสวยก็ได้ มันได้เงินทุกช่องทางนะ
ค่ะ
รู้สึกเบาหัวไหม
เบาหัวมาก
ขอบคุณช่างใหญ่เป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย
Thank you for your service
เซเซเซแปลว่าอะไร
<laughs> ขอบคุณสำหรับการให้บริการค่ะ
แค่นี้เหรอ
อ้าวก็ ให้หนูพูดอยากให้หนูพูดเลย
ไอ้เธออยากจะพูดอะไรก็พูดเลยอ่ะ
Thank you for your service and cutting my hair and it's better than I expected.
แปลว่า
<laughs> ขอบคุณที่ตัดผมครั้งนี้ให้ค่ะขอบคุณสำหรับบริการแล้วก็ดีกว่าที่คิดไว้
เธอว่าช่างใหญ่ควรจะตัดผมราคาเท่าไหร่
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษค่ะ
เอาที่พี่สบายใจพูดไปเลย
As usual you cut a hair around 1,000 baht. I think you should keep it that price. It's actually good price.
กี่บาทควรจะเป็นกี่บาท
หนูบอกว่าตัดตอนนี้ที่ตัดอยู่ประมาณ1,000 บาทก็ตัด1,000 บาทเหมือนเดิมก็ได้ก็ดีอยู่แล้วค่ะ
โอเค Thank you for you บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับ หาไม่ยากนะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10โมงเช้าถึง 5โมงเย็นนะ ให้จองคิวเข้ามานะครับ ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาท ช่างอู800 นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 062-548-3999 และ 081-985-6234 นะ Line แอดนะครับ @ นะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับ ชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับ ก็ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกวีดี เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดิน ยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้รับรองงามแน่นอนเหมือนได้